จ่ายตังค์ YouTube Chang International Circuit และทาง ClassicRevival ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ Live Streaming ในเปิดขึ้นแล้วนะครับผม สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเจอิทธินพศรีนพคุณนะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการและเป็นผู้บรรยายในวันนี้นะครับ ในช่วงเช้าที่ทุกท่านได้เห็นถ่ายทอดสดนี้นะครับ คือกลุ่ม Track Day ของ Rush and Race กลุ่มที่ 1 นะครับ Pit Window Open ไปที่เรียบร้อยครับ ใน session นี้นะครับจะมีเวลาอยู่ทั้งสิ้นนะครับ 15 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ หัวขบวนนะครับ วิ่งมาจนถึง บริเวณโค้ง 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอบที่ 1 นี่ก็จะเป็น warm up lap นะครับ ก็คือจะได้ ขยับขยายร่างกาย warm up ร่างกายก่อนนะครับ ทั้งร่างกายคนร่างกายรถนะครับ จะได้มีความพร้อมมากพอ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่มีวิทยุสื่อสารหรือมีการสื่อสารให้กับคนใน track นะครับ เน้นย้ำเลยว่าตอนนี้นะครับ อุณหภูมิช่วงเช้านะครับ บนผิว track หรือว่า track surface เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของอุณหภูมิที่ยังไม่มากพอ แล้วก็เรื่องของความชื้นที่มีเกาะอยู่ตอนกลางคืนนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ สำหรับการใช้ความเร็ว หรือว่าการทิ้งโค้งเทโค้งนะครับ เพราะว่า ช่วงเช้าเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะฮะคือไม่ใช่ว่า track สะอาดนะคือ track สะอาดนะสะอาดแน่เพราะว่าทาง marshal ได้ทำการเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของความชื้นอุณหภูมิอุณหภูมินี่มันสะสมเป็นความเย็นนะครับ ความชื้นสะสมในผิวเนี่ยมันยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นก็สักครู่หนึ่งนะครับ เอาให้อยู่ตัวก่อนนะฮะเอาให้อยู่ตัวก่อน โอ้โหนี่ภาพในจอตอนนี้ครับ หัวขบวนในจอนะในจอภาพ T4 ครับนำมาโดย BMW 8 นะครับซีรีส์8นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น 850i นะครับ แล้วก็ที่ตามมาคันนี้ถ้าไม่ผิดคาดน่าจะเป็น M3 E92 นะครับ เดี๋ยวขอดูถ้อยเสียนิดนึงนะฮะอ่ะน่าจะเป็น M3 E92 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสM นะครับ M3 ตัวสุดท้ายที่ใช้เครื่องยนต์ NA นะครับ เป็นเครื่องยนต์ V8 4 ลิตรนะฮะ แต่โหแรงม้านี่ก็เกินตัวเหมือนกัน 444 แรงม้าถ้าจะไม่ผิดนะครับ ของตัว M3 GTS นะครับ ในจอตอนนี้ก็มีทั้งหลาย ๆ ค่ายเลยครับอ๋อมีการโบกมือโชว์กันอ๋อไปก่อนเลยยังไม่พร้อมนะฮะ ยังไม่พร้อมลุย ครับผม ตอนนี้ในจอภาพครับ ตัดมาฮะ มีในรุ่นนี้ต้องบอกว่ากลุ่ม Rush and Race นะครับ คือจริง ๆ เราเป็นกลุ่ม Track Lover อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบการขับขี่ในสนามนะครับ แต่ว่าไม่ได้แข่งขันกันจริงนะ คือชอบขับขี่ในสนาม คือการเอารถเนี่ยมาทดสอบสมรรถนะที่ดีที่สุดของรถตัวเองนะครับ แล้วก็มีเวลากันก็จับกลุ่มนะครับ นัดแนะกันไปโอเคไปวิ่งสนามนี้ไหมไปวิ่งสนามนั้นไหมไปวิ่งรายการนี้ไหมนะครับ ก็เน้นความสนุกสนานครับ ในจอภาพอันนี้แบบ full race เลยนะฮะ อันนี้ BMW M4 F รหัส F นะครับ F Series F 82 หรือว่า F82 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น M4 หรือว่า BM ทั้ง M3 M4 เนี่ยเราขอเลขใกล้ๆกันเพราะเราพูดถึง M3 ด้วยนะครับ อย่าง M4 ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์โรงงานเลยเนี่ย ก็จะเปลี่ยนจาก 4 ลิตร V8 นะครับ เป็น 3 ลิตร 6 สูบแถวเรียงละ แต่เป็นการใช้ turbocharger เข้ามานะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นโมเดลเก่านะฮะ ในโมเดล F เนี่ย แต่มีข้อดีคือเขายังใช้เกียร์ DCT นะครับ หรือว่าเป็น Dual Clutch Transmission อยู่ ก็คือเป็นเกียร์ที่เกียร์ตืดนั่นแหละนะฮะ เกียร์สับตดหรือใครๆเขาบอกกันนะครับ ก็พอหลังจากเวอร์ชันนี้นะครับรหัส F Series เนี่ยพอเปลี่ยนไปเป็นรหัส G Series ปุ๊บนะครับ ทาง BM ก็ยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์ 3 ลิตรเทอร์โบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของระบบส่งกำลัง อ้าว ในจอเกิดอะไรขึ้นเอ่ย มีการจอด รถ หมายเลข รถอะไรเอ่ย Porsche GT4 RS หรือเปล่า อ่ะตัดภาพกลับมาที่ BMW คันนี้ครับ นี่ M4 Competition นะครับตัว M4 ตัวนี้เนี่ยถ้าเราได้เห็นในสนามแข่งนะครับ ก็จะเป็นในรุ่นพวก GT4 อย่างนี้นะครับ ที่แข่งอยู่ในซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าใน body ใหม่นะครับ ในรหัส G เนี่ย ในรหัส G จะเป็น GT3 แล้ว แล้วก็มี GT4 ด้วยนะครับ นี่อีกคันหนึ่งเลย วัยรุ่น 3 เกียร์ Mitsubishi Evolution ต้องเอาสำเนียงให้ได้เนี่ย Mitsubishi Evolution นะครับ ก็เป็นบางคนก็บอก Cedia อัปเกรดแบบไม่ใช่นะ คือ Cedia นะครับ Cedia มันเป็นแพลตฟอร์มพื้นฐานรถขับหน้า โอเค Evo เนี่ยคล้ายๆกัน แต่ว่าในเรื่องของพื้นฐานตัวถังนะครับ ความหนาจุด spot ต่างๆ เครื่องยนต์ระบบส่งกำลังช่วงล่าง โอ้โห ต่างกันมาก นี่ครับ Evo 8 ครับ เป็นรถรุ่นหนึ่งนะฮะที่ใช้เครื่องยนต์ในรหัสเดียวเลยนะครับ คือตระกูลเดียวเลยเนี่ยลากมายาวนานคือรหัส 4G63 นะครับ 4G63 นี่ก็อยู่ใน Evo ตั้งแต่รุ่นโอ้โหรุ่นหนึ่งเลยนะ จนมาถึง Evo 9 นะครับ แล้วก็ตอนหลังมาก็โอ้โหเลี้ยวเทมาอย่างเต็มที่ อันนี้รถแบบว่าบ้านๆใช้งานได้ทุกวันแน่นอนฮะข้างในไม่ต้องมี roll bar นะครับนี่ไปเรื่อยๆ รถครอบครัวนะครับ ดูแล้วรถครอบครัวแน่นอนนะฮะลูกนั่งหน้าเมียนั่งหลังนะครับ <laughs> รถขับแน่นนุ่มสบายครับ ดูจากการเทใน track แล้วเนี่ย ทิ้งโค้งสบายฮะเมียนั่งได้แน่นอนไม่มีบ่นนะครับ แล้วก็ตาม Evo มาครับ นี่เขาเรียกค่ายเพชรนะสามเพชรตรีเพชรก็ได้ มาถึงโค้ง 12 ครับปึ๊บกดคันเร่งมาเบรกลงนี้ เบรกเต็มๆนะฮะ ขับเคลื่อน4ล้อครับคันนี้ 4G 63 2000 cc Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ของเด็ดของ Evolution เนี่ยก็จะมีเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับเขาเรียกว่า Super AYC หรือว่า Super Active Yaw Control นะครับ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นการถ่ายเทแรงบิดนะครับไปในช่วงที่ขณะเลี้ยวและเติมคันเร่งได้ด้วยนะครับซึ่งจะต่างจาก Impreza คือเป็น Symmetrical นะครับใช้ชื่อต่างกันแต่ว่าระบบก็ทำงานใกล้ๆเคียงกันนะครับนี่กล้องถ่ายไปที่บริเวณโค้งโอ้โหซูบารุอ๋อโตโยต้า86 นะครับ ไม่ใช่ซูบารุ BRZ นะโตโยต้า86 ถามว่ารู้ได้ไงครับ อ๋อ สัญลักษณ์ตา 3 ห่วงครับ โอ้โห 3 ห่วงทำไมเหมือนโดนกินนิ่มเลย อ๋อ ข้างหลังก็คันหน้าสุดก็4 ลิตรนะครับ V8 คันต่อมาน่าจะเป็น 2.9 ลิตร V6 เทอร์โบคู่ ไอ้คันต่อมาก็ 3 ลิตร 6 สูบแถวเรียง เอาไม่น่าละขึ้นเขาอย่างเร็วนะครับหยุยนี่ M4 ตัวนี้ครับเป็นรหัส G Series นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนจากตัวที่ผมบอกไปปีรุ่นที่แล้วครับ ก็คือจาก F นะครับ จาก F Series เนี่ยก็กลายมาเป็น G Series จาก Gearbox DCT ก็กลายเป็นตัว ZF 8 Speed เป็น Torque Converter นะครับ โอ้ BM นี่ไล่ B Audi ครับ Audi นี่ดูดิ RS version ไหม Audi นี่ก็จะคล้ายๆต้องบอกว่าค่ายยุโรปนะครับ มันจะมีตัวธรรมดาเนาะอย่างตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวธรรมดา น่าจะเป็น A5 หรือ A6 เป็นตัว wagon นะครับ แต่ถ้ามีคำว่า RS เข้ามานะครับ RS ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับ Benz ก็คือ AMG ใช่ไหมฮะ BMW ก็คือ M Division ถ้าเป็น Audi ก็คือ RS นี่แหละครับผม โอ้โห นี่นี่นี่ รุ่นพี่ไอ้รุ่นน้อง M4 นะครับ เจอรุ่นพี่ M3 โอ้ย สบายสบายครับ take ขึ้นมานะครับ ด้วยพลัง 3 ลิตร Twin Turbo แล้ว 4 ลิตร V8 จะไปสู้ไง NA ซะด้วย ดูทางตรงหน่อยสิ เอ้ย แต่ตามกันได้อยู่นะ พอ take ออกโค้งมาครับ เพราะแรงบิดจากเครื่อง4 ลิตรเนี่ยเขาเรียกแรงบิดของตัวเองเนี่ย แรงบิดด้วยตัวเองเลยไม่ต้องมีเทอร์โบช่วยเนี่ย เหนือกว่าเครื่อง 3 ลิตรแน่นอน เอ้า เดี๋ยวก่อน ควันออกไปหน่อยนึงเป็นไรหรือเปล่า อันนี้ควันออกท่อนะครับ ควันออกท่อ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ แต่ว่าเรื่องของพวกของเหลวที่จะหยดลงมาบนพื้นเนี่ยคงไม่มีนะครับ เพราะว่าเผาไหม้ไปแล้วกันในห้องเผาไหม้นะครับ อีโวขึ้นมาอย่างนี้ เฮ้ย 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 โอ้ย ซีวิกนี่บอกเลยเสียวข้างวาร์ปนะฮะ331บอกเฮ้ยมันมาไงวะ ไม่เป็นไรครับขับดึงทรงไปก่อน นี่ช่วงล่างเราปีกนกคู่อิสระ4ล้ออยู่แล้ว อย่าไปยอม โอ้โห นั่นซีวิกพูดถึงซีวิกซีวิกก็ตามมา เอ๊ะคาดหน้าอย่างนี้ Race 2หรือเปล่า ใช่ คันนี้เลย ช้อนไหนไป ช้อนไหนไป ไม่ได้ <laughs> พอเอ้ย พอให้ช้อนไหนไม่ช้อนไอ้สามดอหลบให้ พอสามดอหลบให้ ไอ้คันคูเป้ไม่ไปอีก ไปไม่ได้ครับ เพราะว่าช่องทางเมื่อกี้ถ้าเราดูในสนามเลยนะ คือมันเป็นมุมที่เขาเรียกว่าโค้งโค้ง7เนี่ยโค้งโค้ง6มา7เนี่ย มันจะเป็นเลี้ยวโค้งซ้ายมานะครับ แล้วก็ตัดเข้าโค้งขวาเนี่ยไอ้ตอนจังหวะที่ตัดเข้าเนี่ย เนื่องจากว่าเวลาเราขับในสนามแข่งนะครับ จุดตัด Apex เนี่ยมันก็นะ ทุกคนก็อยากจะใช้พื้นที่ให้ดีที่สุดนะครับ ในจอเหลืองอร่ามอย่างนี้ อ๋อ Toyota Supra J <laughs> ไม่ใช่ JCA แล้วต้องเป็น A80 นะครับ Supra ตัวนี้เนี่ยก็มีคนเขาแซวกันเขาบอกเฮ้ย3ลิตรไอ 2J เยอรมันมันจะเป็นยังไง ก็เครื่องตัวเดียวกับตระกูลพวก 40i ฮะก็แรงพอตัวนะจากโรงงาน แต่ว่ามาอย่างนี้เร็วๆอย่างนี้ต้องยกเบรกหน่อยไหมเบรกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ไม่เบรกกันเลยนะ เข้ากริปอย่างสวยครับ เบรก full brake ไปเสร็จปุ๊บมาเลี้ยวเข้าโค้ง 5 ครับ ตัวนี้ชัวร์ๆว่ายังไงต้องเป็นตัว 3 ลิตรเทอร์โบแน่นอนนะครับ Supra ตัวนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นเครื่องยนต์นะครับ ก็คือ 2 ลิตรเทอร์โบแล้วก็ 3 ลิตรเทอร์โบนะครับ เป็น 4 สูบแถวเรียงกับ 6 สูบแถวเรียงนะครับ ก็จะล้อกันกับBMW Z4 นะครับ ที่เป็นตระกูล Z4 30i ก็จะเป็น 2 ลิตร เทอร์โบ ถ้าเป็น 40i ก็จะเป็น 3 ลิตรเทอร์โบนะครับ นี่ แหมพอรูปทรงเขาออกมาใหม่นี่ถ้ามองดีๆก็ Lexus นะฮะจริงๆก็ Lexus Toyota ก็คือผู้ผลิตนะครับที่อยู่ในสัญชาติเดียวกันนั่นแหละ นี่ take ออกตัวดีแท้หว่า312ครับ Toyota Supra คันสี มองตัวนี้เป็นสีส้มนะฮะ ฉีกนิ่มๆครับ อีโวโอ้โหอย่าเลี้ยวเข้ามาโอ้ย เกือบไปแล้วเชียว มองในมุมกล้องนี่ก็เสียวพอตัวผมเชื่อว่านักขับเองก็มีความเป็นกังวลนะครับอันนี้สติ๊กเกอร์หลังเหรอ Race 2โอ้โหบาสเดี๋ยวนี้รู้สึกรถนี่ แปะข้างหน้าไม่ได้เอาข้างหลังอัน Race 2อีกครั้งหนึ่งแล้ว Subaru Impreza นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันกับ Mitsubishi เอ้ย นิสสันมาลัชนะฮะนิสสันมาลัชเกือบไปแล้วเชียว Impreza ทำไมคุณไม่กดคันเร่งออกฮะ เพื่อนตกใจหมดเลย เมื่อกี้พูดถึง Impreza นะครับก็Impreza ก็จะคล้ายๆกับ Evolution เหมือนกันก็คือเป็นรถที่ลากเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างนานนะครับถามว่าลากเครื่องยนต์นานยังไงตระกูล EJ นะครับ EJ หรือว่าเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ของ Subaru เนี่ยก็ลากใช้ gen นี่มากันก็เนี่ย gen เนี่ยมาแล้วก็ไปถึงเอ้าพูดถึงหลุดปั๊บเลยโอเคผมต้องห้ามพูดถึงรถในสนามใช่ไหม <laughs> เมื่อวานนี้ผมขอให้กล้อง insert อันไหนปุ๊บรถคันนั้นหมุนพอ insert คันนี้ไฟไหม้ insert คันนี้ ขวางเฉยเลยบอกโอเควันนี้ไม่ขอ insert แล้วพูดตามภาพแล้วกันนะ อย่างเจ้าตัวนี้ครับ EJ เนี่ย EJ ก็เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับ4สูบคือเอาสูบเนี่ยจุดระเบิดชนกันนะครับ เป็นการแบ่งฝั่งละ2สูบนะครับเขาเรียกสูบแบบต่อยเข้าหากันซึ่งเสียงมันจะเป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้อย่างที่บอกครับในรหัสเดียวเนี่ยโอ้โหลากใช้มากี่ gen นะประมาณเกือบ 5-6 gen ได้นะครับหรือมากกว่านั้นด้วยนะครับแล้วก็ตอนหลังๆมาพอเวอร์ชันที่เดี๋ยวเราจะให้ดูมันน่าจะมีภาพอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ EJ 20 นะครับก็คือเครื่องยนต์ 2,000 cc พ่วงด้วยเทอร์โบแล้วก็ถ้าเป็น gen ใหม่ๆมาก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมจากเครื่องยนต์ EJ เป็นเครื่องยนต์รหัส F นะครับก็จะมีการส่งท้ายปีเก่านะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ตัวแรงของเขาเช่น EJ 25นะครับหรือว่า EJ 25 EJ 257อย่างเงี้ยครับเป็นตัวเวอร์ชันอัปเกรดของเขาไป แหมกล้องตัดกลับมาที่ค่ายใบพัดฟ้าขาวไหมหรือผมพูดเกี่ยวกับค่ายใบพัดยังไม่ครบใช่ครับคันนี้ครับ BMW Series 8 นะครับ Series 8 ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ คูเป้เอ้ยเป็นใช่เป็นคูเป้ขนาดใหญ่เลยเนี่ยดูขนาดตัวถังนะครับ อันนี้คือรถเดิมโรงงานนะฮะไม่ได้มีการไปทำ wide body ใดๆนะครับคือถ้าเราเทียบซีรีส์เนี่ยก็คือเทียบไปเลยว่าถ้าเป็น BM นะครับก็ 1 ก็เล็กสุดเนาะไล่ขึ้นมา 1 2 3 4 5 อัน 1 ก็เป็น รถเล็กๆเลยเหมือนถ้าเปรียบเทียบก็ Honda Jazz แล้วกันทีที่ 2 ขึ้นมาก็อาจจะดูแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็นสักประมาณ